ล่าสุดพี่น้องคะ ทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคออกมาโพสต์แบบนี้ พูดถึงน้องดล ธนาดลพี่น้องคะ ที่วันนี้นะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีที่พระเอกน้อยหน้ามน น้องดล ธนาดลนะคะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ แสดงความดีใจนะคะ ในวันนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดีวันนี้วันที่ 2 สิงหา 2568 ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณตัวเองที่ทำงานเก็บเงิน ยอมเหนื่อย ยอมอดทนต่องานและอุปสรรคต่างๆ เพื่อจะมีวันนี้และเป็นรถคันแรกที่ภูมิใจมากๆ ครับ อยากขอบคุณแม่ๆ พ่อๆ แฟนคลับ FC ขอบคุณครอบครัวและแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจและซัพพอร์ตตลอดมา ขอบคุณหมอลำเสียงวิหค บอสนุ บอสนก ที่ให้ที่ทำงานและเป็นเหมือนแม่และพี่ที่คอยชี้แนะ แนวทางที่ดีให้มาตลอด ขอบคุณที่สุดเลยครับ นี่คือดล ธนาดลได้ออกมาโพสต์ภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ได้ถอยรถใหม่ป้ายแดงพี่น้อง โอ้โห เป็นอีหยังที่สุดยอดมาก พระเอกดล ธนาดล พี่จ๋าของอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถพี่น้องคะ เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนที่มีความมุมานะ ใช้ชีวิตแบบเดียวกับบอสนก พงศกร ยายสิทธิ์อยากบอกแบบนี้ เพราะว่าน้องหลังจากปิดฤดูกาล พระเอกดล ธนาดลกะกลับบ้านพี่น้อง ทำไร่ เพิ่นมีอาชีพเฮ็ดไร่มันอยู่แล้ว ก่อนหน้าที่เพิ่นสิได้มาอยู่กับหมอลำเสียงวิหค นก พงศกร เพิ่นกะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่มันตามปกตินั่นแหละพี่น้อง แต่วันนี้โอกาสดีๆ ที่บอสนุเพิ่นได้ไปฮับน้องดล ธนาดลถึงบ้านเลย แล้วก็เข้ามาอยู่กับเสียงวิหคได้แค่ 2 ปีกว่าๆ เท่านั้นพี่น้องคะ แล้วเป็นเด็กที่มีความมุมานะ เป็นเด็กที่มีความขยันในโต เก็บหอมรอมริบ จนมีมื้อนี้เป็นอีหยังที่น่าภาคภูมิใจ พี่น้องคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าไผกะซ่างที่มีความตั้งใจ มีความพยายามในเป้าหมายที่เจ้าของวางไว้ แล้วก็เดินตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ คนนั้นเป็นคนที่สุดยอดมากๆ ถ้าคนใดที่อยู่ไปมื้อๆ บ่มีอิหยังสาระอิหยังเลย อยู่ไปวันๆ ไม่มีโครงการ บ่มีอิหยังวาดหวังฝันไว้ว่า ฉันจะเอาอันนั้น ฉันจะเอาอันนี้ ฉันจะมีอันนั้น ฉันจะมีอันนี้ บ่แม่นเด้พี่น้องคะ ผู้ใดที่มีโอกาส ยายสิทธิ์ฝากถึงนะคะพี่น้อง น้องๆ คนที่ได้รับโอกาสจากผู้บริหารอย่างบอสนุ บอสนก เพิ่นให้โอกาสเฮาแล้ว ให้หม่องยืน ให้หม่องทำมาหากินแล้วนะคะ อย่าค้านพี่น้อง เบิ่งตัวอย่างที่พี่ๆ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นวาง เพิ่นใช้ชีวิตแบบใด เพิ่นจั่งมีมื้อนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป สิ่งดีงามที่ผู้บริหารเพิ่นได้ให้เฮาไว้ เป็นอิหยังที่สุดยอดมากๆ เชื่อมั่นในผู้นำอย่างบอสนุ บอสนก เพิ่นมีความหวังดีกับศิลปินทุกคนค่ะ แล้วบอสนุเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่า ยินดีกับความสำเร็จอีกก้าวของเขา เห็นแล้วก็มีความสุข ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือบอสนุ นี่แหละพี่น้อง คนที่ไปรับน้องดล ธนาดลถึงบ้าน แล้วก็เอามาอยู่นำ เอามาอยู่แบบเป็นลูกเป็นเต้าเลยเด้พี่น้อง อยู่แบบครอบครัว แล้วดล ธนาดลก็ถือว่าเป็นคนมีบุญวาสนาที่ได้รับโอกาสอันดีจากบอสนุนะคะพี่น้องคะ นี่แหละพี่น้องคะ คนที่ไม่ลืมบุญคุณใคร เฮ็ดหยังก็ขึ้น เชื่อเถอะค่ะ เชื่อความดีความงาม ยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้นอีหลีพี่น้องคะ แล้วสำหรับน้องดล ธนาดล เข้ามาอยู่กับเสียงวิหค ประวัติไม่เคยเสียพี่น้อง บ่เรื่องราวให้เสียหายเกิดขึ้นนะคะพี่น้อง นี่คือตัวอย่างที่ดี น้องๆ นะคะก็ควรเอาเยี่ยงอย่างทำตามนะคะ สำหรับคนที่อยากมีอนาคตที่สดใสก็เบิ่งไว้พี่น้องคะ ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมนะ สำหรับความฝันของเรา ถ้าเรามีความฝันพี่น้องคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี เป็นข่าวดีมากๆ สำหรับน้องดล ธนาดลนะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ แล้วก็เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ เป็นคนที่ยิ่งเป็นโมเมนต์เนาะพี่น้อง เคยเห็นพี่ดล อ้ายดลเพิ่นเคยอยู่กับอาอาย สกุณาภรณ์ก่อนหน้านั้น เป็นอีหยังที่สุดยอดมาก เป็นคู่อ้ายน้องที่น่ารัก เป็นคู่อ้ายน้องที่เห็นแล้วกะภูมิใจพี่น้องคะ พระเอกดล ธนาดล พี่น้องย้อนกลับไปมองเบิ่งว่าทุกคาแรคเตอร์ ทุกบทบาทที่เพิ่นได้แสดงเต็มที่อีหลีเด้พี่น้อง สำหรับน้องดล ธนาดล ยายสิทธิ์ชอบมาก เพราะว่าเคยได้สัมผัส เคยได้เห็นตัวจริงของน้องมาแล้วสองรอบแล้ว เป็นอะไรที่สุดยอด เป็นเด็กน้อยที่มีอุปนิสัยดี อัธยาศัยดีนั่นแหละพี่น้องคะ เป็นเด็กน้อยบ้านๆ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ นะคะ บ่ถือโต คบหาง่าย พี่น้อง สำหรับน้องดล ธนาดลนะคะ นี่แหละพี่น้องคะ สำหรับหัวหน้าผู้นำองค์กรอย่างบอสนุ บอสนกนะคะ เพิ่นเป็นผู้ให้อยู่แล้ว ให้ทุกคน แล้วแต่ผู้ใดสิเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์นั้นๆ พี่น้องคะ แล้วสำหรับหัวหน้าเพิ่นเห็นความสำเร็จของ น้องๆ ทุกคนเพิ่นก็ภูมิใจ ดีใจ ดีใจจริงๆ พี่น้องคะ อย่างเช่น ก่อนหน้านั้นนะคะ ที่นางเอกแพรวธิดา เพิ่นโพสต์ซื้อบ้านจั่งซี้ บอสนก บอสนุเพิ่นก็ภาคภูมิใจ หลังที่แรกแล้วก็หลังที่สอง แล้วก็ออกรถ โอ้ พี่น้อง อย่างน้องแพรวธิดานี่ก็ถือว่าสุดปังค่ะ ยายสิทธิ์ว่าเป็นตาภาคภูมิใจ เป็นสร้างความสุขให้คนด้วย แล้วก็เป็นอีหยังที่คนที่ทำให้แฟนคลับ FC มีความสุข เพิ่นประทับใจ เพิ่นมอบสินน้ำใจตอบแทนความดีงาม ความน่ารัก ความอันนี้ของเฮานะพี่น้อง เป็นอะไรที่ให้โดยเสน่หา ให้โดยไม่หวังผล ให้แล้วมีความสุข ให้ด้วยความเมตตา นี่คือสิ่งที่แฟนคลับ FC เพิ่นได้ให้น้องๆ เหล่านั้น พี่น้องขา ยายสิทธิ์ฝากถึงแฟนคลับ FC นะคะ คนที่ชื่นชอบศิลปิน คนที่สนับสนุนศิลปิน ยายสิทธิ์ยินดีด้วยนะคะ สำหรับมีแรงซัพพอร์ตศิลปินนะคะ ถือว่าได้ทำบุญด้วย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยน ศิลปินให้ความสุขกับเฮา เฮาให้สินน้ำใจไปก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยน ให้ด้วยเสน่หา ต่างคนต่างมีความสุข อันนี้คือยายสิทธิ์สุดประทับใจอีหลีค่ะพี่น้อง สิ่งที่ยายสิทธิ์ออกมาเว้ามื้อนี้ก็คือ ออกมายินดีกับพระเอกน้อยหน้ามนน้องดล ธนาดลนะคะ ที่ได้ออกรถใหม่ป้ายแดงสุดปังจริงๆ นี่แหละพี่น้อง หัวหน้านกพงศกร หัวหน้าผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหค เพิ่นเป็นแนวทาง เป็นตัวอย่างที่ดี มีหยังปรึกษาเพิ่นได้ เข้าไปปรึกษาเพิ่นเลยพี่น้องคะ เพิ่นเป็นคนใจดี เป็นคนที่มีแต่ให้จริงๆ สำหรับผู้นำองค์กรอย่างบอสนุ บอสนกนะคะพี่น้อง พร้อมสนับสนุน พร้อมซัพพอร์ตคนในองค์กรทุกคน บ่ว่าผู้ใดสิตกทุกข์ได้ยาก บ่ว่าผู้ใดสิขัดข้องอีหยัง ให้ความสำคัญกับคนในองค์กร ยายสิทธิ์เพิ่งจะเคยเห็น บ่ว่าสิเป็นวันเกิดของอาจารย์นักดนตรี ศิลปินในวง ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย เพิ่นสิให้ความสำคัญมาตลอด นี่คือสิ่งดีงามที่บอสนกเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ แฟนคลับ FC เบิ่งไว้พี่น้องคะว่า ความกตัญญูหรือว่าความรู้คุณของบอสนกพงศกร เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนี่ ตอบแทนคุณย้อนหลังอีหลีพี่น้องคะ ทุกมื้อนี้เพิ่นถึงเฮงถึงปัง ดังปรอทแตกเลยสำหรับเสียงวิหค นกพงศกรค่ะ สำหรับมื้อนี้ยินดีกับดล ธนาดลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ